สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ มาดามดะเองนะคะกระจนายุตตอปนามนาเชียเตเลซงค่ะ วันนี้มาดามดะมาอยู่ที่ริมหาดค่ะ วันนี้มาร่วมสังเกตการณ์นะคะ ของนักศึกษาสาขาการจัดการ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ หลังจากที่นักศึกษาได้เรียน ภาวะผู้นำกันแล้ว แล้วก็วันนี้ลงพื้นที่จะมาสังเกตการณ์ว่าหลังจากที่นักศึกษาได้เรียนแล้วเนี่ยนักศึกษาจะมีภาวะผู้นำมากน้อยแค่ไหนค่ะ แล้วก็มาร่วมตามกับมาดามดะห์กันเลยนะคะ
มาถึงแล้วนะคะ วัฒนธรรมก็คือ อาจารย์วัชระขาวสักนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยวิทยากรค่ะมาดามดานะคะ ค่ะ ดิฉันนามตัวแทนพิธีกรนะคะ ขอ
Council นะครับ ซึ่งก็เป็นศิษย์เก่านะครับ สาขาการจัดการภาคพสวทที่การสอนมานะครับเราก็คุยกันในเรื่องเกี่ยวกับโครงการต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็สืบเนื่องจากที่รุ่นคุณจรเมื่อ 15 ปีที่แล้วนะครับ ที่เขามาเรียนเนี่ย นะครับ ก็คุยกันว่าทำไมมันแตกต่างกันเหลือเกินนะครับความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษา หรือว่ากระบวนการของการทำงาน นะครับเราก็จะไปหาข้อสรุปต่อไปนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับจึงเกิดสภาวะ
คนขับรถอาจารย์นะครับ ก็เลยไม่ได้มีความพร้อมในเรื่องของจะออกมาพูดและปกติเองเนี่ย ตัวเองจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ พูดไม่ค่อยเก่ง จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ย ก็ธุรกิจของโรงแรมเนี่ย
มาดามดะห์เป็นผู้จัดการสเวนเซ่นนะคะ สาขาโลตัสหาดใหญ่ในแล้วก็สาขาบิ๊กซีหาดใหญ่ด้วย จริงๆทำงานมาเยอะค่ะ กว่าจะเป็นมาดามดะห์ก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน ทุกคนเป็นไหมคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ รู้นะคะว่าทุกคนไม่ค่อยมีความกล้าแสดงออกถูกไหมคะ ไม่กล้าที่จะพูดถูกไหมคะ จริงๆแล้วมาดามดะห์คนหนึ่งนะคะ ที่พูดแล้วเวลาเรียนหนังสือเนี่ยครูจะพูดเลยว่าเป็นคนที่เรียนโง่เป็นคนพูดตรงไปตรงมานะคะ สมัยมัธยมทุกคนเป็นไหมคะ เวลาอาจารย์ให้การบ้านเนี่ย เวลาจะถามเนี่ยชอบหลบหน้ากวนอาจารย์จะถาม ถูกไหม แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะที่ทุกคนอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เป็นคนแบบนั้น เป็นคนที่อ่านหนังสือได้ช้านะคะ สมัยเรียนประถมรู้ตัวเองดีค่ะ สมัยเรียนประถมเนี่ยเพื่อนป .4 ป .3 ป .4 เนี่ยอ่านหนังสือได้แล้ว
ก่อนที่จะถึงที่นี่ก็บรรดาโต กันในอีกสองหมู่บ้าน อยู่ที่นี่อาชีพของ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ขาได้ยินข่าวมาว่าวันนี้อาจารย์ พานักศึกษามาทำโครงการที่ริมชายหาดค่ะอาจารย์
ครับ
อาจารย์มีความคิดยังไงคะกับการจัดโครงการครั้งนี้ค่ะอาจารย์
ครับสำหรับโครงการครั้งนี้นะครับเราก็ได้อบรมนะครับนักศึกษาสาขาการจัดการนะครับให้มีภาวะความเป็นผู้นำนะครับเมื่อมีภาวะความเป็นผู้นำแล้วนะครับจากนั้นนะครับก็ให้เขาเขียนโครงการนะครับโดยบูรณาการกับวิชาการบริหารโครงการนะครับที่อาจารย์ได้สอนนะครับ เมื่อบูรณาการกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ออกมาเป็นกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเราก็ให้นักศึกษานะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการนะครับเราเชิญคณะกรรมการที่เป็นศิษย์เก่านะครับมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับโครงการต่างๆนะครับแล้วคณะกรรมการก็เลือกมา1โครงการนะครับก็ Big Cleaning Day นะครับในวันนี้นะครับเพื่อที่จะให้นักศึกษานะครับได้บริหารโครงการในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จต่อไปครับ
ค่ะมาเจอกับวันนี้มาเจอกับน้องนะคะ แล้วก็จะมาสัมภาษณ์กันนิดนึงค่ะ ได้เห็นมาจากโครงการสนุกสนานกันริมทะเลวันนี้นะคะ หลังจากที่ได้เรียนวิชาบริหารโครงการแล้ว แล้วก็รู้สึกยังไงกับการจัดกิจกรรมครั้งนี้คะ
รู้สึกว่าอาจารย์ได้เรียนจากการสอนของอาจารย์เนี่ยค่ะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็นำไปต่อยอดในการทำธุรกิจได้
อ่า
คือหนึ่งโครงการที่ทำกับอาจารย์คือ Big Cleaning Day เนี่ยค่ะ เราจะจัดตรงที่ Big Cleaning เราทำได้หลายอย่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเลือกที่จะทำที่ชายหาด เพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยปัญหามันขยะมันมีเยอะค่ะ ทีนี้ก็เลยเลือกตรงนี้แล้วก็รวมถึงมาเที่ยวด้วย เอาง่ายๆประเด็นชัดๆคือมาเที่ยว
นั่นแหละคือประเด็นค่ะ
ทีนี้ก็คือว่ามันสามารถปลุกจิตใต้สำนึกของนักศึกษาได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ มันจะเป็นการต่อยอดไปรุ่นสู่รุ่นค่ะ ในการทำโครงการ Big Cleaning เนี่ยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ถือว่าได้มอบความสุขได้มอบความสุขกับเพื่อนในห้อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ทั้งโปรเจกต์ความสามัคคีด้วย
ความสามัคคี แล้วก็ได้คะแนนดีๆจากอาจารย์ด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
งานนี้วิชานี้ขอเอทุกคนนะคะอาจารย์
ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มไป Big Cleaning Day แล้วนะคะ ตามกันมานะคะ